สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมา random กันค่ะ มาดูกันค่ะว่าคนที่จะเข้ามารักคุณหมดหัวใจเขาเป็นใครนะคะ หรือว่าคุณเจอแล้วหรือยังนะ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีค่ะ ทุกๆคนเลยที่คุณมีความรักอยู่ในหัวใจเนาะ คนโสดก็ได้นะ มาดูกันค่ะ คนที่จะเข้ามารักคุณหมดหัวใจเขาเป็นใคร เดี๋ยวนกขอไพ่นำเรื่องหนึ่งใบนะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟัง ทุกการสนับสนุนทุกช่องทางเลยค่ะ มาดูกันค่ะ คนที่ โอ้โห พลังงานของชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน โอ้โห คนที่โรแมนติก มีเสน่ห์นะคะ ดูดี มีความนุ่มนวล โอ้โห เสน่ห์แบบ เสน่ห์เหลือร้ายอะ คนคนนี้จริงๆนะ คือเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเขามีเสน่ห์ของเขาอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่ใส่ใจคุณมากๆเลย เขาจะให้ความสำคัญกับคุณนะคะ ไม่ว่า เอ่อ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคุณ วันเกิดนะคะ ของที่คุณชอบ วันสำคัญอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีช่อดอกไม้มาให้คุณ เขาจะมีของขวัญ เขาจะมีอะไรดีๆมาเซอร์ไพรส์คุณ ให้คุณแปลกใจ อืม เป็นความรักที่อบอุ่นมากๆเลยอะ คนคนนี้ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ อืม จะบอกว่าอะไรอีกนะคะ ขึ้น Nine of Cups เนี่ย นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ทำให้วันธรรมดาของคุณน่ะ เป็นวันพิเศษในทุกๆวันน่ะ ใช่ เพราะว่าคุณคือคนพิเศษของเขา แน่นอนนะคะ มาดูกันเนาะ คนที่จะเข้ามารักคุณหมดหัวใจ ขอดูค่ะ ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณรอมานานแล้ว คุณโสดมานานแล้ว คนที่เจอก็ไม่ใช่นะคะ ความรักที่อยากจะเจอก็ไม่เจอสักทีอะไรประมาณนี้เลยเนาะ อืม หรือบางคนอาจจะได้เจอกันแล้วนะ เพราะว่าขึ้นไพ่ Nine of Cups ก็คือเป็นไพ่ของการได้พบได้เจอกันแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็รู้สึก รู้สึกดีต่อกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ คนคนนี้เขาจะประทับใจคุณ ตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ โอ้โห สิบเหรียญ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง คู่ชีวิต คนที่อบอุ่น คนที่รักครอบครัวนะคะ คนคนนี้อาจจะโสดมานานก็ได้ คือไม่ใช่ว่าเขาไม่มีดีแล้วเขาก็โสดนะ เขาอะมีเสน่ห์นะคะ มี มีดีอยู่ในตัวอย่างแน่นอน แต่เขาก็เป็นสีถ้วย อาจจะเหมือนคุณนะ ก็คือคนที่เจอก็ไม่ใช่ คนที่อยากจะเจอก็ยังไม่เจอสักทีอะไรประมาณนี้เนาะ ขึ้นสิบเหรียญนกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ดูแลครอบครัว รักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน อยู่ด้วยแล้วอบอุ่น คนที่อยู่รอบข้างเขาอะค่ะ จะมีความสุขทุกๆคนเลย เขาเป็น เขาเป็นความสุขของสิ่งรอบข้างด้วยนะคะ คนคนนี้ เด็กถือเหรียญชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือว่าเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ เขาจะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตตั้งแต่เด็ก อือฮึ บางคนเนี่ยเขาเด็กแต่ว่าเขามีความมั่นคงในชีวิตแล้ว เขาสามารถที่จะดูแลครอบครัวได้แล้วนะคะ คนคนนี้แบบดูแลพ่อแม่ของเขานะคะ หรือบางคนอ่ะ เอ่อ มีหลานก็รักหลานนะคะ ส่ง ส่งหลานเรียนอะไรอย่างเงี้ย อือฮึเขาเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต เขาอาจจะเป็นนักเดินทางหรือว่าอยู่ห่างไกลจากคุณได้ด้วยนะคะ คนคนนี้เขาจะสนใจแค่คุณเท่านั้นจริงๆนะคะ พอมาเจอคุณเนี่ย เขาไม่สนใจอะไรเลยนะ เขาจะรักแต่คุณ เขาปรารถนาแค่คุณนะคะ มีการได้คุยกันแล้วจริงๆนะคะ บางคนเนี่ยขึ้นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความสดใส คนคนนี้จะทำให้คุณกลับมามีชีวิตชีวาในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่ง คุณอยากที่จะมีความรัก คุณรู้สึกดีมากๆเลย ที่เจอเขาอะเหมือนเขาอาจจะมาช้านะคะ ใน ในความรู้สึกของคุณน่ะ ทำไมคนที่ใช่มาจ้า มา มาช้าจังเลยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเขาก็มา เขาก็มาแล้วเขาก็จะไม่ปล่อยคุณไปด้วยคนคนนี้ คุณคือความสุขแล้วก็ความสดใสของเขาเห็นไหมคะ เหมือนกับในช่วงเวลาที่คุณและเขาอะไม่ได้เจอกันอะยังไม่ได้เจอกันเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบเขาก็ตามหาคุณอยู่ก็ได้ นะ อ่า เหมือนคุณและเขาอะอยู่ในช่วงเวลาของการที่ตามหากันและกันน่ะ นะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่สิบเหรียญก็เป็นพลังงานของ เนื้อคู่ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นการที่คุณและเขายังไม่เจอกันอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่คุณและเขาจะต้องเติบโตแล้วก็เรียนรู้ในการใช้ชีวิตไปก่อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในการใช้ชีวิตอะไรก็ตามเนี่ยเห็นไหมคะขึ้นไพ่ เด็กถือดาบเนาะต้องเจอ หลายสิ่งหลายอย่าง ในชีวิตก่อน ก่อนที่จะเจอกันและกัน Justice คนคนนี้เขาจะชัดเจนกับคุณมากๆคุณจะรู้สึกมั่นใจแล้วก็ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองมากๆเลยว่าคนคนนี้ใช่ เขาอาจจะเป็นชาวราศี ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ด้านการรักษาความยุติธรรม การตรวจตราพนักงานบัญชี ทำงานเกี่ยวกับบัญชีหรือว่า ทำงานราชการได้ด้วยนะคะ เนี่ยพอคุณมาเจอกันและกันเนี่ยคนคนนี้เขาหลงไหลคุณมากเลยนะ เหมือนอารมณ์แบบ หลงไหลอะไรบางอย่างอะเวลาเราเจอ สิ่งที่เราชอบนะคะเราคลั่งไคล้นะคะสิ่งที่เราแบบปรารถนาที่จะได้เจอรู้สึกเจอคนที่ใช่ความรักที่เรา รอคอยมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นอารมณ์แบบหลงไหลแล้วก็ภูมิใจในตัวคุณมากๆ คุณสร้างรอยยิ้มให้กับเขานะคะคุณคือ คนที่มีผลต่อหัวใจเขามากๆแล้วเขาอะ จะมองคุณด้วยสายตาที่ ที่ชื่นชมแล้วก็ดีใจที่มีคุณเข้ามาในชีวิตเขาอะจะเปรียบยังไงดีไพ่ใบเนี้ย เขาจะมองคุณด้วยสายตาที่อ่อนโยน ด้วยความหลงไหล ด้วยความรักอยากจะทนุถนอมอยากจะครอบครองอยากจะดูแลหัวใจเธออะไรอย่างนี้เลยนะคะ อือหือ ก็ตามหัวข้อเลยนะคะวันนี้คือ คนที่จะเข้ามารักคุณหมดหัวใจคือใครก็คือเขาคนนี้แหละ นะเขาจะแบบว่า รักคุณมากๆ เขาจะรักคุณแค่คนเดียวจริงๆความรักของเขาทั้งหมดมอบให้คุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆนะคะเงียบๆไม่ค่อยพูดเยอะอะ แต่เขาเป็นคนที่หนักแน่นแล้วก็มั่นคงเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะคนคนนี้เป็น เป็นม่ายที่เจ้าเสน่ห์ก็ได้ เขามีเสน่ห์มากๆนะคะ บุคลิกของเขาตัวตนของเขาดึงดูด เพศตรงข้ามมากๆเลย แต่เขาเป็นคนที่ ก็คือเขายังไม่เจอคนที่ใช่ไง แต่พอมาเจอคนอย่างที่บอกว่าเหมือนเป็นคนที่เขาตามหามานานประมาณนั้นเลยอะ อือหือ ดูสิคะ คุณเป็น ความสุขของกันและกัน ถ้าคุณเป็นคนโสดนะเนี่ย สี่ถ้วยกับไนท์ถือคทาเนี่ย เหมือนกับว่า โอ้โห มัน มันคุ้มค่ามากๆเลยกับการที่คุณโสดมานานแล้วคุณรอเจอกับความรักที่ใช่อ่ะ นะ เหมือนเป็นความรักที่ใช่มากๆ แล้วก็ทำให้คุณสดใส มีความสุขในชีวิตมากๆเลยอ่ะ คนคนนี้เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ คุณไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะได้เจอความสัมพันธ์แบบนี้ สี่ไม้ก็หมายถึงความสุข คุณจะมีความสุขมากๆเลยที่ได้เจอคนคนนี้ เป็นเหมือนคู่ชีวิต ที่รอเวลาที่จะได้เจอกันน่ะ ควีนถือเหรียญนะคะ เนี่ยไพ่สองใบเนี้ยเป็นไพ่คู่นะทุกคน ขอเอาวางใกล้ๆกันเลยนะ เป็น เป็นความรู้สึกที่ ต่างคนต่างรู้สึกถึงกัน ถ้าคุณและเขาต่างก็โสดเหมือนกัน ยังไม่เจอกันเนี่ย จะเป็นอารมณ์แบบว่า เชื่อเหลือเกินว่าจะเจอคนที่ใช่ ความรักที่ เราปรารถนา เรามีคนที่ใช่อยู่แล้วแหละ เพียงแต่อาจจะยังไม่เจอ ใจเย็นรอต่อไป อะไรอย่างนี้นะคะ คนโสด แต่ถ้าคุณเจอกันแล้ว ได้คุยกันแล้ว คุณจะเป็นความรู้สึกแบบ มั่นใจนะคะ มั่นใจในความรักครั้งนี้ มีความรู้สึก ไว้วางใจ สบายใจ มีความสุขทุกครั้งที่หลับตานึกถึงกัน มีความรู้สึกแบบนึกถึงกันเสมออะ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันนะคะ คุณก็มีความรู้สึกมั่นใจในกันและกัน แล้วก็มีความรักที่มั่นคงให้กันด้วย เป็นอะไรที่ คุณทั้งคู่อะเห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้มากๆเลยอะ แล้วก็ ไม่มีทางที่จะแบบ ยอมปล่อยความรักครั้งนี้ไป ไม่มีทางที่จะแบบ ไปเสี่ยงที่จะ คุยกับใครนะคะ หรือมีใครเพิ่มเพื่อที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไป ไม่มีทางนะคะ คุณจะไม่เสี่ยง เขาก็เช่นกัน คุณทั้งคู่เหมือนเป็น ความสงบ เป็นความสบายใจ เป็นความสัมพันธ์ที่ มั่นใจในกันและกันโดยที่แบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะอะ จริงๆนะ เป็นอารมณ์นั้นเลยอะ อันนี้คือเท่าที่นกสื่อออกมาได้นะ จริงๆแล้วมัน น่าจะลึกมากกว่านั้นนะ ความรู้สึกของคุณและเขานะ คนที่จะเข้ามารักคุณหมดหัวใจ โอ้โห เนื้อคู่อย่างแน่นอน คุณและเขาเป็นเนื้อคู่ของกันและกันนะคะ ขึ้นสองถ้วย ความรัก เหมือนรอวันที่จะมา เอ่อ ที่จะได้มาเจอกัน คุณและเขาอาจจะมีสีผิวที่แตกต่างกันนะคะ เป็นความรักที่อบอุ่น เป็นความรักที่อยู่เคียงข้าง ความรู้สึกที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกัน เหมือนเป็นหนึ่งเดียวกัน รักกันมาก อยู่เคียงข้างกัน ไม่ปล่อยมือกันเลยแน่นอน ความรักครั้งนี้ ถ้าคุณเป็นคนโสดคุ้มค่าเหลือเกิน ที่คุณจะได้เจอ ความรักที่คุณศรัทธา ความรักที่คุณปรารถนา ดูสิคะ เหมือน เหมือนจักรวาลได้รับรู้สิ่งที่คุณปรารถนาแล้วนะคะ พลังงานบางอย่างกำลังดึงดูดรักแท้ให้คุณได้เจอนะ คนโสด แต่คุณต้องเชื่อแล้วก็ศรัทธาจริงๆก่อนนะ คุณจะได้เจอนะ นกเชื่อว่าเพื่อนๆของเราอ่ะ ก็ยังเชื่อแล้วก็ศรัทธาในใจเสมอว่า จะได้เจอรักแท้ เราเชื่อเหลือเกินว่าเราจะสมหวังในเรื่องของความรักอย่างแน่นอน คือบางท่านบางคนเนี่ยในเรื่องของการงานการเงินดีหมดเลยชีวิตเพียบพร้อมมาก เหลือแค่ความรักนะคะ ที่คุณอาจจะกำลังแบบรอเนื้อคู่ของคุณอยู่ก็ได้ แต่แน่นอนนะ คุณ คุณสามารถที่จะสมหวังได้ ในเรื่องของความรักด้วย ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ คนเราสามารถประสบความสำเร็จได้ในทุกๆด้านนะ ขึ้น The Star นะคะ พลังงานของชาวราศีกุมหรือว่าคนคนนี้จะเข้ามานะคะ ทำให้คุณเชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของความรัก เหมือนเป็นการส่งพลังงานอะไรบางอย่างนะ ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของพลังงานความรู้สึกนะ ดึงดูดซึ่งกันและกัน ทำให้คุณได้เจอกันด้วยนะ อืม เหมือนกับเราอาจจะผลักคนที่ไม่ใช่ออกไป เราไม่เปิดรับคนที่ไม่ใช่ออกไป เพื่อที่จะรอเจอคนที่ใช่เท่านั้น จะเป็นพลังงานแบบนี้ด้วยนะ อืม ขึ้นไพ่ Temperance นะคะ ชาวราศีธนู คนที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้ หรือคุณและเขาเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร หรือคุณอาจจะเจอกันผ่านการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณก็ได้ นะ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียง ก็ได้ด้วย นกมองว่าคุณและเขาอาจจะเป็นสายเยียวยาเหมือนกันก็ได้นะ บางท่านบางคนนี่เป็นหมอเป็นแพทย์ด้วยกัน หรือว่าเป็นคนที่ ให้คำให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ สามารถเยียวยาความรู้สึกของผู้อื่นได้ เป็นคนที่ใครอยู่ด้วยแล้วรู้สึก ถึงพลังงานที่ดีนะคะ ได้รับพลังงานบวกจากคุณอะไรอย่างเงี้ย นกเห็นไพ่ใบนี้แล้วทรงพลังมากๆ คุณเป็นคนที่ มีพลังงานอยู่ในตัวมากๆเลยนะ เพื่อนๆของเราเนี่ย พลังงานของคุณเนี่ย ส่งไปถึงคนรอบข้างด้วยนะ ใครอยู่ใกล้คุณก็รู้สึกสบายใจ คุณเป็นคนที่ คนให้การยอมรับนะ คำพูดของคุณน่ะ จะมีคนเชื่อนะ เป็นคำพูดที่ มีความหมายกับใจผู้อื่นน่ะ โอ้โห ขยายแบบไม่รู้จะขยายยังไง มันลึกซึ้งมากเลยนะ อืม คุณเป็นคนจิตใจดี The Sun คุณและเขานะคะ เหมือนเป็น ของขวัญ เป็นปาฏิหาริย์แห่งรักในกันและกันก็ได้นะ ไม่เคยคิดว่าจะได้เจอคนที่รู้สึกว่าใช่ขนาดนี้ ไม่เคยคิดว่าจะมีความสัมพันธ์ ใหม่ๆที่ดีขนาดนี้ อะไรประมาณนี้เลยนะคะ เป็นความรู้สึกที่ ดึงดูดซึ่งกันและกันอย่างบอกไม่ถูกอะ มีพลังงานของ เอ่อ ชาววันอาทิตย์เนาะ แล้วก็ ชาววันพฤหัสนะคะ ขึ้นเก้าถ้วย คุณจะได้เป็นตัวเอง คนคนนี้ เขาเข้ามาทำให้คุณมีความสุขในชีวิตมากขึ้น แน่นอนเพื่อนๆของเราคุณเป็นคนที่มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ ไพ่ใบนี้คุณไม่ต้องง้อใคร นะ คุณเป็นคนที่แบบ เออ เติมความสุขให้กับตัวเองได้ทุกวัน แล้วก็คนที่เข้ามาถ้าไม่ใช่คุณก็ เออ ไม่มีดีกว่า ฉันอยู่ของฉันแบบนี้อะไรอย่างนี้นะ ทีเนี้ยคนคนนี้เขาเข้ามานะคะ เขาจะไม่ได้เข้ามาแบบลดทอนความสุขอะไรของคุณเลยในชีวิตของคุณนะ จะเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ยิ่งดึง ความเก่งหรือว่า สิ่งดีๆในตัวคุณ ศักยภาพในตัวคุณออกมาได้มากกว่าเดิมเลย คนคนนี้ นะ คุณมีของดีอยู่ในตัวที่มันมากมาย คนคนนี้จะทำให้คุณเป็นคนที่ ที่ดีที่สุด เป็นคนที่แบบ เอ่อ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด อ่ะ ต้องพูดแบบนี้เลย นะ เพราะว่าตัวคุณก็ดีอยู่แล้ว เป็นคนที่แบบทรงพลัง เป็นคนที่แบบมีความสุข นะคะ มีพลังงานที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะหยิบยื่นให้กับผู้อื่นด้วย ความรักครั้งนี้เข้ามาคุณได้เป็นตัวเอง คุณไม่อึดอัดเลยนะคะ ดูสิคะ ความสุขของคุณนะ โอ้โห เยอะมากมาย ขอดูนะคะ สองเหรียญ คนคนนี้ คนคนนี้เข้ามา คุณจะรู้สึกปลอดภัย คุณจะไม่รู้สึกลังเลใจอะไรเลย เนาะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่า คนคนนี้เขาไม่เสี่ยงเลย ที่คุณจะรัก ไม่มีความเสี่ยงใดๆเลย ที่คุณจะต้องกลัว ที่จะรักคนคนนี้ คุณพร้อมที่จะมอบหัวใจ ให้กับคนคนนี้ เพราะคุณรู้สึกได้ถึงความรักที่เขามีให้กับคุณ บางคนโสดมานานอาจจะรู้สึกว่า อ่ะ การที่จะรักใครสักคนเนี่ย มันเหมือนเป็นการเสี่ยงหรือเปล่านะ ฉันจะเสียใจไหม ฉันจะผิดหวังในเรื่องของความรักหรือเปล่า แต่คนคนนี้เขาทำให้คุณรู้สึก คุณไม่กลัวอะไรเลย ไม่กลัวที่จะรักใคร คุณอยากที่จะรักเขา คุณอาจจะเจอกันผ่านกลุ่มเพื่อนนะคะ งานสังคมก็ได้นะ โอ้โห ความรัก ความรักที่ดึงดูดซึ่งกันและกัน ดูสิคะ โอ้โห คุณและเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งคู่เลยนะ หน้าตาดี รูปร่างดี แล้วก็มีเสน่ห์ คนที่มีเสน่ห์ไม่จำเป็นต้องหล่อต้องสวยอย่างเดียวนะคะ เสน่ห์ก็คือเสน่ห์เนาะ โอ้โห เสน่ห์คือมี มีอะไรที่น่าค้นหา อยู่ด้วยเราไม่เบื่อ เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่ มีแต่คนอยากอยู่ใกล้อ่ะ เป็นอารมณ์แบบนั้น เนื้อคู่ของคุณกำลังจะมาแล้วนะคะ หรือว่าถ้าคุณได้เจอแล้วคุณก็จะรู้สึกแบบที่นกอ่านไพ่ไปเนี่ยนะ ก็อยากให้ทุกคนน่ะได้รับพลังงานจากหน้าไพ่ ไปนะคะ พลังงานที่ดีๆ ขอให้เกิดขึ้นจริงโดยเร็ววันเนาะ มีพลังงานของชาวราศีเมถุนด้วยเนาะ สามถ้วย อาจจะเจอกันผ่านงานแต่งเพื่อนก็ได้นะ งานเลี้ยงงานสังสรรค์ คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะรักจริงๆ The Empress คนที่ใช่ ความรักที่คุณปรารถนา ความรักที่ควรค่ากับหัวใจของคุณ คุณจะถูกเขารักแล้วก็ดูแลอย่างดีที่สุด คุณคือโลกทั้งใบของเขา นกไม่กล้าที่จะโชว์ไพ่เยอะเลยอะ ช่วงนี้โดนปิดกั้นนะคะ นกก็ต้องปิดไพ่จริงๆ อยากที่จะให้ทุกคนได้เห็นไพ่เหมือนกันเนาะ คืออยากจะโชว์ไพ่นะ แต่ว่ามันโชว์ไม่ได้จริงๆ คุณเป็นคนที่จิตใจดีงาม มีความเป็นผู้ให้สูงมากๆเลย ซึ่งเขาสัมผัสได้นะคะ เขารู้สึกเลยว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่เขาตามหามานาน คุณคือเจ้าหญิงของเขานะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเขาก็อยากเป็นเจ้าหญิงของคุณน่ะ อยากให้คุณปกป้องดูแลเขา บอกเลยคนที่คุณเจอเนี่ย เขาเป็นคุณสมบัติของเขานะ เขาเป็นพ่อที่ดีได้ เขาเป็นแม่ที่ดีได้อย่างแน่นอน เขาเป็นสายที่แบบดูแลนะคะ ดูแล ถ้าเป็นผู้ชายนะ ก็จะแบบปกป้องดูแลภรรยา ดูแลแฟนอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะดูแลสามี ดูแลแฟนอย่างดี เป็นคนอ่อนโยน จิตใจดี คุณทั้งคู่ดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ เป็นอะไรที่ผูกพันกันมานาน ต่อให้คุณเพิ่งเจอกันก็ตามนะ ไพ่หกถ้วยเนี่ย เป็นรักต่างวัยก็ได้ หรือว่าเป็นคนในอดีตชาติก็ได้นะคะ ที่มีความรู้สึกห่วงใยผูกพันซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไข ไพ่ใบนี้ขึ้นหกถ้วยสำหรับเนี้ย นกมองเห็นถึงพลังงานความรักแบบไร้เงื่อนไข ความรักที่ซื่อสัตย์ที่มีต่อกัน ความรักที่ปรารถนาดีซึ่งกันและกันเนาะ ดีมากเลยอะพลังงานนะคะ คนที่จะเข้ามารักคุณหมดหัวใจ โอ้โห เขาจะ เขาจะหลงคุณมาก เอาจริงๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรูปร่างหน้าตาแบบไหน แต่เขาชอบแบบคุณอะ เขาใช่เลยอะ ไม่รู้จะบอกยังไงดีนะคะ โอ้โห คิงถือคทาใบเนี้ย ร้อนแรงมากๆ เป็นคนที่ดูฮอต เป็นคนที่ดูเจ้าเสน่ห์ ดูน่าค้นหา อืม คุณอาจจะแบบสะกดใจเขาได้อะไรอย่างเงี้ย เขาตกหลุมรักคุณอะ ไพ่ใบเนี้ยยังไงนกก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นไพ่ที่แบบ จ้องมองแต่คุณนะคะ หลงเสน่ห์คุณอะ สองไม้ คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันได้ด้วยนะ ขึ้นสองไม้เนี่ย อยู่กันคนละประเทศเลยก็ได้เนี่ย ต้องมีการเดินทางอย่างแน่นอนนะ ถึงจะมาเจอกันได้ อ่า คนที่คุณรอคอย ความรักที่คุณปรารถนา จะสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ พลังงานของหมอแพทย์พยาบาล พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่เคยจบความสัมพันธ์มาแล้วนะคะ คนคนนี้จะเข้ามานะคะ เข้ามาทำให้คุณอยากที่จะมีความรักครั้งใหม่ เข้ามาทำให้คุณอยากที่จะรัก เป็นหมอเป็นแพทย์ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้เนาะ คนคนนี้เขาจะมาเปิดใจคุณจริงๆนะเนี่ย บางคนน่ะเจ็บหนักมาในเรื่องของความรักดูสิคะ ไม่อยากที่จะรักใครอีกแล้วอะ เจ็บปวดเหลือเกินที่ผ่านมา แต่คนคนนี้ดูสิคะ มีแสงสว่างอยู่ตรงเนี้ย เขาจะแบบจุดประกายคุณ เขาจะทำให้คุณอยากที่จะรักเขา เขาจะทำให้คุณน่ะอยากจะเปิดใจ Strength นะคะ ไพ่ใต้สำรับ ความแตกต่างกันของคุณและเขาน่าจะต่างกันทุกๆเรื่องเนาะ ต่างกันด้วยวัยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมก็ได้ หรือว่าการใช้ชีวิต ภาษาที่แตกต่างกัน แต่เป็นความต่างที่ไม่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้เลย คุณและเขาเป็นคนที่แตกต่างกันนะ แต่อยู่ด้วยกันแล้วมัน มันใช่อะค่ะนะ เหมือนดึงดูดซึ่งกันและกัน อาจจะเป็นความต่างที่ ที่อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าใช่อะ อ่า อารมณ์แบบว่าบางคนนี่แบบชีวิตคล้ายกันหมดนะ อยู่ด้วยกันแล้วมัน มันไม่คลิกก็มีนะคะ เนาะ แต่เนี่ยเป็นความต่างที่แบบลงตัวมากๆเลย อืม มีพลังงานของชาวราศีสิงห์ดูสิคะ ขึ้น The Emperor คนที่จะเข้ามารักปกป้องหัวใจคุณ ดูแลคุณ อยู่เคียงข้างคุณ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ขี้อ้อนอ่อนโยนนะคะ แต่ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรของเขาเนี่ย เขาอาจจะต้องแบบ เนาะ ดูสิคะ ไพ่ใบเนี้ย ดูเคร่งขรึมนะคะ ดูแบบมีบารมีอะไรอย่างเงี้ย อืม อาจจะต้องแบบสั่งการเนาะ ด้วยงานของเขา เขาอาจจะทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจ อ่า เป็นนักการเมือง เป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่มีอำนาจในการสั่งการก็ได้ แต่เวลาอยู่กับคุณดูสิคะ น่ารัก เขายอมคุณ เขาอ้อนคุณนะคะ โอ้โห คุณดีต่อใจเขามากๆเลย คนคนนี้แหละที่จะเข้ามารักคุณหมดหัวใจ เขารู้สึกว่าเวลาได้อยู่ใกล้คุณน่ะ เขาได้เป็นตัวเอง เขาเป็นคนที่ใครๆก็อยากที่จะครอบครองเขาเหมือนกันนะคนคนนี้ อ่า แต่เขาชอบคุณรู้สึกดีกับคุณ เขารักคุณ เหมือนกับว่าคุณและ เอ่อ คุณและเขาเนี่ย ดึงดูดซึ่งกันและกันมากกว่านะ อืม โอเคค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เอ่อ รับพลังงานที่ดีจากหน้าไพ่ไป แล้วก็ขอให้คุณน่ะได้สมหวังในความรักกันทุกคนเลยเนาะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัว เป็นดวงของเราเอง แอดไลน์มาได้ค่ะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ